ครับวันนี้ผมมาร้านพี่หน่อย KKP โคกกระเพอครับ เห็นตอนนี้เห็นแกนะ ป้อนนมลูกแมวเห็นว่า แม่แมวทิ้งครับ ตอนนี้แก พี่หน่อยใจบุญแกว่า ต้องดูแลแกก่อนแกว่างั้นน่ะ เห็นไหม เนี่ยตื่นเช้ามาก็ต้องป้อนนมแกว่างั้นน่ะ อยู่ตรง ใจกลางโคกกระเพอร้าน KKP ร้านค้าชุมชนของเราครับ
เออ
เห็นว่าพี่หน่อยใจบุญครับตอนนี้เห็นว่าตื่นเช้ามาก็ต้องป้อนลูกแมวก่อนครับเนี่ย พี่หน่อยอายุประมาณกี่เดือนแล้วตอนเนี้ย
ตัวนี้ได้ประมาณ2 อาทิตย์เอง
2 อาทิตย์เนาะ
จ้า
เป็นไงรู้สึกผูกพันกับมันไหม
<chuckles> ผูกพัน
ผูกพันเนาะ
<chuckles> ใหม่ๆว่าไม่ให้เลี้ยงหรอก
เอาใหม่ๆไม่ให้เลี้ยงเนาะ
ค่ะ
แต่ สงสัยแม่แมวมาจากไหนมาทิ้งไว้ที่ร้านเนาะ
มันคลอดที่บ้าน
เอาที่บ้าน
อืม
ลูกกี่ตัวครับตอนนี้
ลูกมัน3 ตัว มันไม่เอาตัวนี้ไปเพราะว่ามันไม่แข็งแรงมันเลยไม่เอาไป
อ๋อ เห็นว่าคลอด3ตัวแต่ อีกตัวที่เจ๊หน่อยเขา
แข็งแรง
ก็บอกว่าไม่แข็งแรง
เขาก็ทิ้งไว้นี่เขาทิ้งไว้สงสารก็เลยต้องเลี้ยง
เขาทิ้งไว้ถ้า สงสัยไว้กลัวจะตายแล้วพี่เนาะ
ค่ะ
อ๋อเห็นว่าแม่แมว ไม่เอาไปครับเนี่ยไอตัวนี้ไม่สมบูรณ์เขาว่างั้นน่ะ แต่แกต้องมาป้อนนมทุกเช้าครับเนี่ยในขวดนมนี่
นี่ขนมเขาขนมเขา
ขนมเขา <laughs>
<chuckles> ต้องซื้อนมแพะมาเลี้ยงค่ะนี่ซื้อนมแพะมาให้นะ
อ๋อต้องซื้อนมแพะมาเลี้ยงบอก
ใช่ต้องซื้อนมแพะกินนมไม่ได้
เห็น เอาพี่หน่อย เห็นว่าเช้าเย็นเลยใช่ไหมครับ
ต้องเลี้ยงเพราะว่าปกติลูกสาวเป็นคนเลี้ยงค่ะ
อ๋อปกติลูกสาวเลี้ยงเนาะ
เขาฝากไว้ใช่เขา
ช่วงนี้ลูกสาวไปเรียนเนาะ
ไปเรียนค่ะไปเรียนแล้วฝากแม่ไว้
อ๋อต้องร้านอยู่ที่ร้าน
อืม
KKP โคกกระเพอ พี่หน่อยสายบุญเขาว่างั้นอ่ะ <laughs> เห็นว่าแม่แมวทิ้งลูกไว้อ่ะแกว่าลูกไม่สมบูรณ์แกทิ้งไว้ในร้าน
<chuckles>
KKP โคกกระเพอครับ
อืม
ตอนนี้เหยี่ยวข่าวก็มาถึงที่ก็ ขอเป็นกำลังใจพี่หน่อยสายบุญนะครับผม
กัดกัดกัด
ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผมพี่หน่อยครับผมสวัสดีครับ
<chuckles>